ออกมาหาน้องปูค่ะ แต่ว่าว่ากำลังว่าสิไปหาน้องปูท่าที่เคยซิดกัน น้องปูเพิ่นกลับบ้านแล้ว ได้หลาย ได้หลายบ่จอดเบิ่งแหน่หมู่เพิ่นอยู่เพิ่นได้บ่
ได้ยายพานกับยายกันนั่งซิกินนั่นน่ะเอออยู่นั่นล่ะยายพานกับยายโก
อยู่หั่นล่ะติเออเดี๋ยว มาแต่โดนแล้วบ่
สันนะ
เออ
ออกดูเติบอยู่
อืมหมานคือเก่า
บ่ปานใดวะเบ็ด
อืมก็โอ้ได้อยู่ของยายได้แต่ตัวใหญ่ๆ
ก็ เตี้ย
เหี้ยไข่มดแดง
เอาเตี้ย
ปลาเข็งพ่อ
อ๋อเราก็เลิศแท้
เออปลาเข็งอยู่ตัวใหญ่ๆวาลินโทรถามอยู่ว่าเอื้อยออกไปบ่ซั่นว่ามันค่ำแล้วข่อยมันขายผักซะซั่นดอกเออมื้ออื่นค่อยมานี่อืมเพียปูปลาเข็งอะปลาเงี้ยกะแยงก็เต็มเพิ่นอยู่น่ะ
อืม เออ เตี้ย แล้วเอาเงี้ยให้หมดละเตี้ย
ไข่มดไข่มดเหี้ยไข่มด
อื ม
เพิ่นได้หลายบ้านกุดโคน
เนี่ย
อืมไปน้องปูก็สิฟ้าวไปทำธุระในบ้าน
จะทำธุระ
เออ เดี๋ยวสิไปเบิ่งยายพาน
เออมึงป่าบ่อน
เออปลาบ่อน
สาวพานกับสาวพานน่ะดึงเอาดึงเอา
บ่
หักตัวน้อย
เอาไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งไปค่ะก็สิมีแฟนคลับบางท่านเนาะค่ะ เพิ่นก็ว่าภูที่สาวอีสานเอ่อไปอยู่นี่ก็คือเป็นภูเขียวเนาะค่ะ เป็นภูเขียว แต่ว่าอีกฝั่งนี้เป็นภูเวียงเนาะค่ะ นี่ภูเวียงอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นค่ะ ฝั่งทางนี้อำเภอภูเวียง อีกฝั่งทางนี้เป็นอำเภอภูเขียวเนาะค่ะอำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิค่ะ แต่ว่านี่มาเบิ่งน้าพานกับกับพี่โกะฉันว่าน่ะสิเบ็ดเพิ่นว่าหมานเดี๋ยวจั่งใดลงไปเบิ่งไปลุ้นนำกัน เห็นน้องปูกลางทางน้องปูก็ว่ากลับบ้านแล้ว ต้องไปทำธุระในบ้าน ซึ่งสถานที่ แต่ว่าหม้องนี้ก็หมานดีเดะน่ะหม้องปูนั่งน่ะ เออ มันไปแล้ว มันมาแบบ มาบ่ายๆไดบ่ายสามนี่บ่เบ็ดขาด แม่นแม่นแม่นมีแต่เหยี่ยไข่มดแดงวาลินผัดว่าสิออกมาโอ๊ยบ่ต้องออกมาดอกวาลินมันค่ำแล้วซั่นดอกโอ้โฮปลาเข็งปลาขาวของน้าพานคือบ่ลองไปดึงของของของปูเบิ่ง
เดี๋ยวฉะนั้นดึงเงี้ยกุ้งป่านั่นนิ้นไงวะ
อือปลาหยัง
ปลานิ้นไงติดเงี้ยกุ้งน่ะสันดึงขึ้นมาตรงพ้นมันหลุดยังวะ
แม่นบ่
โอ้ยแต่เนี่ยสันวางถ้อยขาวๆอยู่นะ
อ๋อติ
หรือว่าเลียใจกุ้งสันให้เลียหน่อยอยู่นะ
อ๋อ <chuckles>
ถึกใจอีก
เออๆแต่อันอันนั้นเหยี่ยกุ้งแต่ว่าอั่นปลานิลถูกแล้ว
สาม
แต่ว่ามันหั้กหลุด
ปลานิ้นไงวะทูยังว่านี่
ลุ้นเถอะน่ะลุ้นปลานิลใหญ่นำกัน
รุ่นนี้เลย
เออ นี่พี่โกะนี่พี่นภานี่พี่โกะไปเบิ่งของพี่โกะก่อนได้บ่คนของบ้านสาวอีสานอีกแล้วค่ะพากันมาหาอยู่หากินอู้ไข่มด
สามตัว
มา มาแต่บ่าย
เออ
โอ้ได้ปลาสามตัว
บ่เข้าดีบ่หมานคือเพิ่นว่า
ไปซิดมานะปะ
จั่งใด
มันปูนะ
<laughs> สิไปหั่นล่ะ
มามามา เปลี่ยนท่า
ตอนเฮามาเพิ่นนั่งอยู่ข้างนายายน่ะนะ
อืมพี่โกใหญ่ท่า
โอ้ยหม้องนี้เฮาก็สิได้กันแล้วมื้อนั้นป่ามึงบ่อนอยู่ป่าหกบงน่ะเบิ่งรถน่ะนะ
แมนแมนอยู่
แสดงว่าหม้องนี้ว่ามีคนลงใส่ด่างเอาป่ามันอยู่นะ
บ่บ่มีดอกบ่มีคนมาลงดอก แม่ลงหั่นละ
นั่งอยู่นั่นละมุมแจนั่นละ ก็เป็นตะมันอยู่เด้อมองคันมองที่ป่าเป็นจังซี่
เนาะไปบอกพี่โกแม่นอยู่เป็นตะมันเป็นตะมัน มันย้อนลงไปหมองมุมหั่นละพ่อมุมทางในในพ่อ หม่องป่าออกแม่นมุมในในอยู่น่ะ บ่แม่นหม่องนี้เลยเด้หม่องพุ่นหม่องมุมน้อยๆพุ่นลองรุ่นดูสิได้คือเขาบ่
มื้อมื้อใจเมียระบายสองมารถนะเขาเนาะ
เฮ้ยมัน <laughs> เบิ่งสถานการณ์แล้วว่า <laughs>
ให้ไปเบิ่งสถานการณ์นะ
ปรับถอยลงมาก็น้ำลึกน้ำตื้น ค่ะรุ่นไปรุ่นมา น้ำพานได้ปลาเข็งใหญ่เลยค่ะตัวบักใหญ่ สุดยอดสุดยอด โอ้โหเห็นว่า
เนี่ย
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 <laughs> โอ้ใหญ่ทีแล้ว
ใหญ่อีกแล้วว่าได้ดอก
ใหญ่หม่องใหญ่หม่อง
นั่นน่ะรอฟังมันอยู่ให้นะก็ได้เนี่ย ฮะ ปากกะยัง
ปลากระแยงว่าหันว่าหันเมื่อกี้ได้ปลากระแยงละเออได้เมื่อกี้ได้เมื่อกี้อีกนะ
ปากกะยังได้ว่าไหนเหมีย
ได้ปลากระแยงเมื่อกี้นะ
นั่นน่ะมองมองให้นะรอฟังน่ะจะเห็นว่าน่ะ ท้องเฟียดนมๆอยู่น่ะ
พี่โกเปลี่ยนทาหมานเลยปะเนี่ยได้ปลาขาว อืม เพิ่นมันหมานเลย จากที่เปลี่ยนทา อืม งามด้วย บ่ถึงหานาทีเนาะ
แม่นหมดนะ
แมน <laughs> เนี่ยมื้อนี้สิเป็นเงียไข่มดแดงทั้งหมดเลย ที่พาเบิงสิทธิ์มื้อนี้จ้า
มาแล้วด้วย
ได้อีปู <laughs> มามาค่ะ
เอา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  สั่งไหลเลย
เอ้ยมาเป็นปลาอีติดอีปู
รถ
เอ้ยได้ปลาขาว อืมปลาเค็งค่ะ สถานที่แห่งนี้ไปมาสิทธิ์มีแต่คนมันหมาน เออ
เจ้าของซิดเองได้รุ่นนะเจ้
เออ นั่นปลาขาว
ปลาขาวอันใส่ตันน่ะนะโกมันกินเงียบเงียบเงียบอยู่นะ
จ้า
นั่นหลุดแล้ว
เอาหลุด โอเค โอ้โห ไม่ได้ ไม่ได้
เตรียมตัวแล้วเดี๋ยว ลูกเทียนแล้วเดี๋ยว
เออ นั่น เด็กได้แล้ว เด็กได้
ตอดให้จมได้หลาย
อืม รอรุ่นเบ็ดอันนั้นเป็นหนึ่งขั้นที่เอาเหยื่อกุ้งล่อค่ะ คันหนึ่ง ปลาขาวสิเอ้ย
กอตาเลยว่าบ่ได้กอปากเลย
อ๋อ ได้ปลาขาว ตอนค่ำมันกินเนาะ คุณยายมาสิทธา ว่าได้ปลากากับปลาสูตร เอาเงี้ยไข่มดแดงแล้วค่ะ ได้ปลากากับปลาสูตรสันว่า ตัวใหญ่อยู่ด้วยนะแม่มันบ่
ตัว
ปลาดปลากากับปลาสูตรตัวบางใหญ่อยู่ด้วยนะ เออ ได้ได้อาหารอาหารแรง
ไป ไปคิดอยู่คันนาขาแล้วตัว
พอแกง เออพอแกง โอ้ไปซีตรงไหนอีกตี
โอ้ยโอ้คิดค่ะ
บ่เราสิไปนี่เราสิไปยามดางยาม
เปิดน้ำ
น้ำมันอยู่เด้
อืมใครเนี้ยได้เนี่ยมันบกลงอ่ะน้ำแม่นแม่นบ่
น้ำมันมันไหลลงมาหลายพด
เออ พี่โกกลับบ้านแล้ว
คนอ่ะเบิ้งเบิ้งน้ำมันนั่นมัน
น้าพานแล้วสิลงยามใส่
ฮะ น้ำมันไหลเข่ามันใส ฮะตายยังเดือด
น้าพานสิยามใส่
ฮะ ใช่ข้างบนมาได้ดอกกู
นี่ค่ะ เป็นวิธีหาอยู่หากินแต่ละมื้อ
ปลาปลาน้องมันเด่นขึ้นแล้วเมื่อนั้นแม่ ก็ได้ปลาบูหลายตัวอยู่ด้วย
ตกแลงมายามใส่ จ้า เพื่อที่จะนำไป ประกอบอาหาร
แสดงว่าน้ำยู่หลายแล้วเนาะ
จ้า รุ่น
เฮ้ยบ่ถือก
ไม่ถูกอะไรเลย ว่างเปล่า
ถูกปลากระเดือดตัวเดียว
ได้ปลากระเดิดตัวเดียว
นั่นน่ะ
นั่น <laughs> ได้ปลากระเดิดตัวเดียว
โอ้ ยน้ำมันไหลก็ซื้อเมื่อ
โอ้
อันรักขันเราเมื่อใดได้รวดน่ะ
เออ ปิดปากไว้ ใส่ไว้ มื้ออื่นเช้ามายามไหม มื้อเช้าหรือตอนแลงอยู่ปุ่นน่ะ
ตอนแรงพุ่นละ
อ๋อ ตอนแลงยังมายามเนาะ ใส่ปิดปากท่อ ไปค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นเจอกันไหม <laughs> จ้า
มื้อเที่ยง
จั่งใดก็เป็นแรงเชียร์แรงใจให้สาวอีสานเด้อค่ะ หาอยู่หากินวิถีของคนอีสาน กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเด้อค่ะ